อ่ะครบหรือยังเอ่ย ครบเดี๋ยวให้แคปแล้วนะ ใช่แล้วค่ะขอบพระคุณครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะจ๊ะนะฮะ ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะฮะวันนี้ทำงานคนครูดูใช่ครับพี่วันเพ็ญนะฮะ นะครับคนติดตามครบหนึ่งล้านคนนะฮะผมแจกทองนะจ๊ะ นะบอกได้ยังคะหืม ฝ่าวบอเอ้ย ฝ่าวบอครับ
วันนี้เข้าทุกหุ้นพี่แต่วันนี้เข้าทุกหุ้นไม่หลุดเลย
ฝ่าวอยู่บอครับ นะฮะ อะไรหดกระเฮียนะฮะมือหดตัวหดนะพี่น้อง <laughs> เอออ่ะครบแล้วนะฮะผมจะให้แคปแล้วนะ นะฮะจะ อู้ แต่แชร์สองร้อยยี่สิบอยู่นะจ๊ะขอบพระคุณนะฮะพี่สุวรรณาโอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมไม่แคปแล้วนะฮะเดี๋ยวอะไรหด <laughs> มือหดครับตัวหดตัวหดนะพี่น้องนะนะฮะ อุ้ย ไม่ตรงนะฮะโยนมาอยุธยาอืมเอาพี่หนุ่มวาดอยู่อยุธยาเหรอ ผมไปอยุธยามานะฮะ
แบบนี้
ไม่ค้างครับไม่ค้างนะฮะไม่ค้างนะครับ บ่ค้างเด้อพี่น้อง
ค้าง
ไม่ค้างนะฮะเพราะผมก็ดูเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมก็ดูของผมไปด้วยนะครับไม่ค้างนะฮะ
ข้าง
อ่ะแคปแล้วนะ ค้างค่ะโอเคโอเคนะฮะ อ่ะ เข้าแล้วออกใหม่เด้อพี่น้องเด้อค้างแล้วเข้าแล้วออกใหม่นะครับนะฮะ แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วรัวหัวใจขึ้นมาเลยนะจ๊ะนี่ฮะลิงก์ที่ผมปักหมุดบ้านหวยรายวันนะครับจ่ายจริงจ่ายไวนะครับจ่ายจริงจ่ายไวจ่ายชัวร์แน่นอนนะครับไม่มีประวัติการโกงใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่มีประวัติการโกงใดๆทั้งสิ้นเลัยนะครับนะฮะ
น้องเป็นสตังค์ วันละสามรอบเข้า ปู่คร บ ดูสิดูเขาทำกับลูกสิ
ต้องฟังนะคะครู เงินเฮงต้องมาทุกวัน
แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วรัวหัวใจขึ้นมานะฮะอ้าวค้างอยู่บ่ครับนะฮะค้างอยู่ไม่เอ่ย ไม่ค้างเนาะพี่เนาะนะฮะ โอเคเข้าสภาเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ พี่หนูวาดอยู่อยุธยาเหรอวันนั้นผมไปแวะกินกุ้งอยู่อยุธยาตรงแถวไอ้แถว ทางเข้า เรือนจำ อะไรนะลืมไปละแถวอำเภอภาชีหรือเปล่า นะไม่แน่ใจ นิดเดียวจะเข้าเอ ทางแยกเข้าวัดหลวงพ่อรวยอะครับ ตอนแรกว่าจะไปไหว้วัดหลวงพ่อรวย ไม่ได้ไหว้เลย อร่อย ชอบอร่อยนะฮะไม่ทันเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวผมให้แคปอีกรอบนึงนะพี่นะ